สวัสดีครับ พบกับปรีชาเจริญยนต์ศรีสะเกษ999 สาขา1หน้าโรงเรียนบ้านกุงง วันนี้นะครับทางร้านเรามีรถมาแนะนำ รถเข้าใหม่ ยาริส 1.2e ปี 2019 ครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ยังเป็นแสงสีส้มอยู่ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำ สองข้าง เชื่อมจากตาไฟมานะครับ รับกับโลโก้เป็นสีเทา โตโยต้าสวยงามครับตัวนี้ ไปได้ change จากปี 2017 ครับ ส่วนข้างๆนะครับ ตัวนี้เป็นจะมีไฟเลี้ยวให้กับ กระจกมองข้างด้วย มือเปิดนะครับ ถ้าเป็นตัว E จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ สวยงาม แล้วเราไปดูข้างหลังครับ ตัวนี้เสาอากาศยังเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าเล็กลงจากตัวปี 2017 ตัวนี้เป็น 5 ประตูนะครับแฮชแบ็ก ตัว E เปิดข้างหลังได้ พับเบาะได้ เก็บของได้กว้างครับตัวนี้ข้างหลัง ตัวนี้อุปกรณ์ครบครับ ตัวนี้จะได้เป็นชุดซ่อมยาง ยังไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมพาชมข้างในรถครับ มือเปิดข้างในนี้จะเป็น สีเดียวกันกับตัวรถ แต่ตัวนี้ข้างในจะเป็นโครเมียมนะครับ ภายในสวยครับตัวนี้ใหม่เลย ล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทา มีโลโก้โตโยต้า ขอบ 15 ครับ ยางไซส์ 185 60 ตัวนี้แถมยางใหม่ให้4เส้นครับตัวนี้ทางร้าน ดีสโตน เดี๋ยวผมพาชมภายในรถครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ภายในรถ Yaris 1.2e ปี 2019 แล้ว ตอนนี้ครับดูเริ่มต้นจากกุญแจเลย กุญแจรีโมท แล้วก็ครบเลยครับ มีกุญแจสำรองให้รีโมท1ดอก แล้วก็กุญแจธรรมดาสำรอง2ดอกจากศูนย์เลย อ่ะเรามาติดเครื่องกัน นิ่มสบายนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยเลย ตัวนี้พวงมาลัยจะเป็นดีไซน์แบบใหม่ เริ่มจากปี 2018 ขึ้นมาเลยตัวนี้ จะมีโลโก้โตโยต้านะครับ เดินด้ายสีเทา แล้วก็มีmultifunction นะครับ รุ่นนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนคลื่น แล้วก็เชื่อมโทรศัพท์ได้ รับสาย ตัดสาย แล้วก็มีปุ่มปรับเปลี่ยนโหมด ตรงนี้เลย ปรับเปลี่ยนโหมดได้มีบลูทูธ FM ปกติแล้วก็ดูหน้าปัดเรือนไมล์ ตัวนี้เรือนไมล์แบบใหม่ ไม่ได้ change ก็คือสีดำตัดกับสีน้ำเงิน เลขไมล์จะอยู่ที่ 41,997 เลขไมล์น้อยครับตัวนี้ 40,000 กว่า 41,000 แล้วเรามาดูทางด้านนี้กัน ตัวนี้จะเป็นวิทยุยังจะมีตัวใส่ซีดีให้อยู่ แล้วก็จะมีหัว 3.5 เชื่อมต่อฟังเพลง แล้วก็จะมีหัว USB ชาร์จแบตเชื่อมต่อฟังเพลง จะมีปุ่มกดให้ power เพิ่มเสียงลดเสียง ด้านล่างนะครับก็จะเป็น แอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลย มีปุ่มปรับพัดลม เพิ่มปรับพัดลม หน้าจอจะเป็น LED ธรรมดา แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ ตัวนี้เพิ่มได้ลดได้ ต่อไปก็จะเป็นข้างล่าง จะมีแถบให้ ก็จะเป็นฟังก์ชันประมาณนี้ แล้วก็จะเพิ่มมาคือ Air Auto ตัว E จะมี Air Auto ให้ กด Auto ก็คือวัดอุณหภูมิ เย็นได้เลยทีเดียว ไม่ต้องปรับพัดลมหรืออุณหภูมิเอง ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ก็จะพื้นฐานครับ ตัว D ตัว S เกียร์ต่ำตัว B เบรกมือก็จะเป็นแบบเบรกมือธรรมดา แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ 120 วัตต์ยังเป็นหัวแบบเก่าอยู่ แต่ถ้าจะชาร์จ USB ตรงนี้มีให้ ระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ แล้วก็เบรก ABS ครบถ้วน แล้วก็มีในเสาสองข้าง ถือว่า safety ดี รถอีโคคาร์ส่วนประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีปรับกระจกมองข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นพับกระจกได้ พับกระจกมองข้าง แล้วก็จะเป็นกระจกออโต้นะครับ ฝั่งคนขับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน เดิมสวยไหม ตัวนี้เครื่อง 1,200 นะครับ เครื่อง 1.2 86 แรงม้า ใช้ในเมือง ขับทางไกล ประหยัดน้ำมัน ขับทางไกลก็โอเคครับตัวนี้ ได้ยางใหม่ด้วย4เส้น แล้วผมจะพาดู รถที่ร้านเราเดิมยังไง ดูยังไง จุดแรกเลย โตโยต้ามี 1R นี่ 1R โลโก้มอกเม็ดอาร์ค นี่คือฝั่งขวา ฝากระโปรงไม่มีรอยถอด ไล่ตะเข็บไปเลย แล้วเรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะมี 1L 1L 1R คนละข้าง มีเม็ดอาร์คให้ ตัวนี้ไม่มีรอยถอด เดิมๆ ทางร้านรับประกันโครงสร้างครับ ก็จะมีรับประกันชนหนักน้ำท่วม ตัดต่อคัสซี ตัวนี้ทางร้าน ไม่รับเข้ามา รับประกัน หลังการขายให้ ดูฝากระโปรง รูกลมครับ สติกเกอร์ยังอยู่รูกลม มีโลโก้โตโยต้า เดิมแน่นอน คราวนี้ผมจะพาไปลองขับ ว่าเครื่อง 1,200 เนี่ย ขับแล้วเป็นยังไงบ้าง นิ่มไหม ไปกันเลย โอเค เดี๋ยวเรารัดเข็มขัดกันก่อน เดี๋ยวไปลองขับเลย ยาริส 1.2e 86 แรงม้าเป็นยังไงไปดู ตอนนี้เราอยู่ในถนนนะครับ กับยาริส 1.2e ปี 2019 นิ่มนวลครับ ตามสไตลิสต์รถอีโคคาร์ เดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งให้ดู เดี๋ยวรอถนนว่างแป๊บหนึ่ง ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงเครื่อง 1,200 ใช้ได้ครับใช้ได้ พัฒนาจากตัวเก่าขึ้นมาอัตราเร่ง ส่วนช่วงล่างพร้อมยาง4เส้นใหม่ ถือว่านิ่ง ไม่มีเสียงนะครับช่วงล่าง เดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนเลน ลองดูว่าช่วงล่างเป็นยังไง ใช้ได้ครับใช้ได้ ข้อดีของเครื่อง 1,200 นะครับ 1 คือประหยัด 2 คือขับในเมืองนี่สบาย เติมน้ำมัน 500 นี่ ขับยันลืม การมีมัลติฟังก์ชันอย่างหนึ่งก็คือ เราเปิดได้เลยไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องใช้สายตามอง หาลดเสียง เปลี่ยนขึ้น สบาย ถ้าปิดก็กด โหมด ก็ดับแล้ว เรือนไมล์เราก็จะมีตัวไมล์ได้เชงก็จะบอกเวลาบอกองศาแล้วก็บอกเลขไมล์ ตอนนี้ปรับได้นะครับจะดูเป็นโหมดอื่นก็ได้ trip A trip B หรือ กิโลเมตร ตัวนี้คือมี วัดน้ำมันให้ด้วย เหลืออีกกี่กิโลต้องเติม สำหรับลูกค้าที่มาจากตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ลูกค้าถ้าจะเข้ามาดูรถที่ร้านเรา ตอนนี้ยูเทิร์นใต้สะพานหน้าแขวงการทางศรีสะเกษที่2ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปจะเห็นร้านเราทันทีเลย ขับขี่สบายครับตัวนี้ ขับสบายสบายนิ่มๆ ช่วงล่างดีครับโตโยต้าอัตราเร่งตัวใหม่นี่ถือว่า อัปเกรดจากตัวเดิมได้ดีมาก ตัวนี้พอเรายูเทิร์นขึ้นมา ก็มองซ้ายไว้เลยครับ อีกไม่เกิน 20 เมตร ป้ายสีเขียวปรีชาเจริญยนต์ศรีสะเกษครับผม เนี่ยร้านเรา หรือลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดู โทรแจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านจะขับรถไปให้ดูถึงหน้าบ้านเลยไม่มีค่าบริการ สำหรับราคาค่าตัวเจ้าคันนี้ครับยาริส 1.2e ปี 2019 อยู่ที่ 449,000 บาท รับไปเลยฟรีดาวน์ งวดเริ่มต้นอยู่ที่ 8,102 บาท แต่ทางร้านมีโปรโมชั่นให้ ดอกเบี้ย 0% ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,720 บาท ฟังไม่ผิดครับ 5,720 บาท มีที่นี่ที่เดียวปรีชาเจริญยนต์ศรีสะเกษ 999 สำหรับวันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ยาริส 1.2e ปี 2019 ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลย เดี๋ยวเราชมสัปดาห์หน้าเราจะมีรถ ดีรถเด่นแนะนำให้ลูกค้าคันไหนอีกสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ